สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วสำหรับฟุตบอลศึกโดฮาคัพระหว่างทีมชาติซาอุดิอาระเบีย U23 กับทีมชาติไทย U23 เกมนี้ทีมชาติไทยของเราสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ สามารถตีเสมอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นแชมป์ U23 เอเชียปีล่าสุดครับ แล้วก็ยังเป็นแชมป์เอเชียตะวันตกอีกด้วยครับ เกมนี้ทีมชาติไทยนะครับนำไปก่อน1ประตูต่อ0แล้วก็ซาอุมาได้ 2 ลูกนำเป็น2ประตูต่อ1แล้วมาดูลูกนี้ครับชานรงค์พรหมศรีแก้วเปิดฟรีคิกโด่งเข้ามาโจนาธานเข็มดีโผล่มาจากไหนไม่รู้กระโดดเทคตัวโหม่งเข้าไป โกนี่แย่จะยืนงงเลยครับ นับว่าเป็นนาทีบาปอย่างแท้จริงครับ นี่ครับโจนาธานเข็มดีกระโดดโหม่งเข้าไปโอ้โหสุดสวยเลยครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยนั้นใจสู้มากๆครับ ถึงแม้ว่าจะโดนนำไปแล้วก็ทดเวลาจนครบแล้วด้วย แต่นี่ครับ ในช่วงเกินทดเวลามาแล้วด้วยนะครับ กรรมการยังให้โอกาส เปิดฟรีคิกเข้ามาแล้วก็เป็นโจนาธานเข็มดีโหม่งเข้าไปครับ กองเชียร์ชาวไทยก็ต่างเฮลั่นนะสิครับ จริงๆ ถ้ากรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาไปตั้งแต่แรกก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ไทยก็อาจจะแพ้ซาอุไป ถือว่าเอาคืนก็แล้วกันครับ ในลูกที่ซาอุนำ 2-1 นั้นดูเหมือนจะล้ำหน้าซะด้วยนะครับ แต่อย่างว่าครับเกมนี้ไม่มี VAR ครับ รูปเกมนั้นสู้กันได้อย่างสูสีสุดมันครับ แมตช์ต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกาตาร์ในวันที่ 25 นี้ครับ เวลาตี 2อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ